คุณกำลังฟัง PODCAST Satun Assembly of God ข้อคิดพลังใจ
จงมีชัยชนะเหนือมารร้าย โดยพระเจ้าท่านทำได้ ยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 7 เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงน้อมใจยอมฟังพระเจ้า จงต่อสู้กับมารและมันจะหนีท่านไป วิธีที่จะมีชัยชนะเหนือมารซาตานวิญญาณชั่วควรทำอย่างไร 1. น้อมใจยอมฟังพระเจ้า การยอมจำนนต่อพระเจ้าเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญ นั่นหมายถึงการยอมรับอำนาจและการนำของพระองค์ในชีวิตของเรา การน้อมใจยอมฟังพระเจ้าเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อฟังและไว้วางใจในพระองค์ 2. ต่อสู้กับมาร การต่อสู้กับมารร้ายไม่ใช่การต่อสู้ทางกายภาพ แต่เป็นการต่อสู้ทางจิตวิญญาณ ซึ่งรวมถึงการยืนหยัดในความเชื่อ การอธิษฐาน และการดำรงชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า 3. มารจะหนีไป เมื่อเรายอมจำนนต่อพระเจ้า และต่อสู้กับมารอย่างมั่นคง พระเจ้าทรงสัญญาว่ามารจะหนีจากเรา การยอมจำนนต่อพระเจ้า และการต่อต้านความชั่วร้าย ชัยชนะของเราอยู่ที่การอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ การอธิษฐานเป็นการเชื่อมต่อกับพระเจ้า และขอความช่วยเหลือจากพระองค์ในการต่อสู้กับความชั่ว อ่านและปฏิบัติตามพระคำ พระวจนะของพระเจ้าเป็นอาวุธที่ทรงพลังในการต่อต้านการโจมตีของมาร ดำรงชีวิตในความบริสุทธิ์ การหลีกเลี่ยงบาปและความขัดแย้งในการดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ช่วยให้เราห่างไกลจากอิทธิพลของมาร อยู่ในกลุ่มชนที่มีความเชื่อเดียวกัน การอยู่ร่วมกับผู้เชื่อคนอื่นๆ ช่วยให้เราได้รับการสนับสนุนและกำลังใจในการเดินทางฝ่ายวิญญาณ สวมยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า ตามเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 10 ถึง 18 การสวมยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าเช่น เข็มขัดคาดเอวแห่งความจริง เกราะแห่งความชอบธรรม รองเท้าแห่งความพร้อมของข่าวประเสริฐ โล่แห่งความเชื่อ หมวกเหล็กแห่งความรอด และดาบแห่งพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า จะช่วยให้เราต่อสู้กับมารได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้การจะมีชัยชนะเหนือมารร้าย ไม่ใช่เพียงการกระทำครั้งเดียว แต่เป็นการเดินทางฝ่ายวิญญาณที่ต้องอาศัยความเชื่อฟัง ความไว้วางใจ และการพึ่งพาพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรแก่ท่าน บทความโดยอาจารย์สมหมาย คริสตจักรสตูล
อ่านโดยลัคนาบุญบุตร